สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับเราทั้งสองคนนะครับผมอุดรสายนุนพร้อมพี่สำราญรอดเพชรในรายการ Top Headline นะครับวันนี้วันนี้นะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่สำราญสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
ครับ
ยี่สิบสามแล้วเหรอ
ยี่สิบสามแล้วครับ
แป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวนะฮะ ใกล้ยี่สิบหกแล้วนะฮะแต่ว่าคงกลับมาไม่ทันแล้วนะคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหก
อ้าวทำไม คนที่วันเกิดยี่สิบหกเยอะนี่
เยอะนะ เป็นคนเขาเขาพูดมาหลายเดือนแล้วเขาบอกจะกลับบ้านยี่สิบหกนะฮะ
แต่ ผมจะบอกให้เขาจะกลับมาเดือนไหนรู้ป่ะ
เดือนไหนครับพี่สำราญ
ข่าวลือนะ
หรือว่า
หรือว่าจะกลับมาในช่วงสิบเอ็ดถึงสิบสามสิงหาคม
โอ้โห นั่นการเมืองนิ่งแล้วใช่ไหมพี่สำราญ
ก็การเมืองก็ตอน
ได้นายกหรือยังสัปดาห์หน้านี่
สัปดาห์หน้านี่ยังไม่ ชัวร์ปาดนะ
ยี่สิบเจ็ดก็ยังไม่ได้อีกเหรอครับ
ยังไม่ชัวร์ปาด แต่เขาพยายามจบให้ได้ แต่ว่าสัปดาห์ต่อไปจะได้นายก
ครับอ๋อสัปดาห์ต่อไป
สัปดาห์ต่อไปหลังยี่สิบเจ็ดนะ
หลังยี่สิบเจ็ดได้นายก
แต่ยี่สิบเจ็ดนี้เขาจะพยายามทำให้ได้
ต้องฟันธงไหมฮะ
อ่าตกลงใครเกิดที่ว่าเนี่ยวันที่ยี่สิบหกเนี่ย คนแดนไกล
คุณทักษิณคนแดนไกล
คนแดนไกลนะ
นะครับคนแดนไกลก็ วันนี้ ทั้งวันเนี่ยนะฮะวันนี้รายการตั้งแต่ห้าโมงเย็นเสร็จไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีเรื่องเดียวฮะสถานการณ์บ้านเมืองการเมืองไม่มีอะไรที่ร้อนแรงไปมากกว่านี้
เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่อง
ครับ เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่อง
ดังนั้นวันนี้นี่นะถ้าเราดูผมดู
ครับ
เบรกดูช่วงแล้วเนี่ยนะ
ครับ
อาจจะย้อนไปย้อนมาเล็กน้อย
ไม่เป็นไรได้เติมข้อมูล
ท่านผู้ชมก็ ท่านผู้ชมก็ทำใจหน่อยนะ ย้อนไปย้อนมาเล็กน้อยแต่ว่าสุดท้าย
ครับ
ช่วงหลัง สิบแปดนาฬิกา
ครับ
คุณหนุ่มก็จะมาให้ดูรัฐบาลชุดใหม่
ได้เห็นแต่ยังไม่กล้าระบุชื่อตำแหน่งรัฐมนตรี
เท่านั้น
เท่านั้นนะฮะ
แม่ โมน่าดูรายการนี้นะนะอ้าว
โม้น่าดู รายการนี้เน้นโมนะฮะอ้าวเดี๋ยวไปติดตามเรื่องสถานการณ์ความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้กันนิดนึงนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสอง สองเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็ซ้อนๆเป็นเรื่องเดียวกันแหละนะครับ
ครับ
ถ้าจำกันได้เราเคยเปิดนะข้อมูลการจัดเวทีเสวนาประชามตินะฮะประชามติเพื่อแบ่งแยกดินแดนให้เป็นแบ่งแยกดินแดนปัตตานีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไม่เขาใช้คำว่าหรือไม่นะ
ครับ
แต่ว่าเป็นการทำประชามติจำลองมันถูกขยายความกันไปเพราะในวงเสวนาการพูดคุยในวันนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการจำลองเลยมันเป็นการคิดนะแล้วก็เอาข้อมูลและก็เทียบเคียงจากเหตุการณ์ในประเทศอื่นๆที่เกิดขึ้นยกตัวอย่างติมอร์เลสเตอย่างเงี้ยนะ
อืม
ยกตัวอย่างที่สเปนคาตาลุญญาแบบนี้เนี่ยนะครับและมาพูดคุยในสถานการณ์ที่คุณกำลังคิดว่าจะทำประชามตินะครับในการจัดการตนเองหรือแบ่งแยกดินแดนที่ปัตตานี
ตกลงนี่คุณหนุ่มถามนิดเดียว
ครับ
ผมไม่ได้ลงรายละเอียดนะ
ครับ
เขาไปแจ้งความแล้วใช่ไหม
ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
กล่าวโทษแล้วใช่ไหม
กล่าวโทษเรียบร้อย
อ่านั่นคือคดีอาญาเขาว่ากันไป
ครับ
นะ ส่วนเรื่องของพรรคการเมืองล่ะ
คือมันมันมีสองส่วนที่เกี่ยวข้องเพราะว่าตัวแบนเนอร์นะฮะตัวแบนเนอร์ที่เชิญชวนมาร่วมเวทีเสวนานี่จะมีพรรคการเมืองอยู่สามพรรค
ครับ
นะฮะเนี่ยข้างบนมุมเนี่ยมุมบนซ้ายมือเนี่ย
เอาระบุเลย ก้าวไกล
ก้าวไกลประชาชาติ
ประชาชาติ เป็นธรรม
เป็นธรรม
สามพรรค
สามพรรคนะฮะ หลังจากนั้นเองนะแม้ก้าวไกลจะไม่ได้มาแต่โต้โผในการจัดเนี่ยเขาเขาบอกว่าเอ๊ะเหมือนจะเป็นก้าวไกลเป็นเจ้าภาพนะเออ
นี่ นี่กอดอกอยู่นะ
เนี่ยคุณรอมฎอนปันจอ
คุณน้องรอมฎอน
ฮะ
ปันจอ
ครับ
อืม
เอาละในเรื่องของคดีอาญาเรื่องของกระบวนการในพื้นที่ก็ว่ากันไปแต่เรื่องพรรคการเมืองเรื่องที่จะไปขยายความรากแนวคิดรากลึกของการจัดนะฮะเวทีเสวนาหรือให้ข้อมูลนะครับในพื้นที่เนี่ยมันน่าจะมีคนที่มาหนุนหลังหรือคนที่เกี่ยวข้องนะครับนี่คือโจทย์ใหญ่ มีความคืบหน้าจากคุณเป๊ปซี่หรือว่าคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์เนี่ยนะนักข่าวสายความมั่นคงแล้วก็อยู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยตลอด
นี่เพื่อนผมเพื่อนผม
นะฮะ ซึ่งวันก่อนนั้นทีมงานก็พี่พี่เป๊ปซี่โพสต์ เฟซบุ๊ก ก่อนนะโพสต์ เฟซบุ๊ก ในรายละเอียดก็บอกว่าเนี่ย เตรียมใกล้สรุปสำนวนส่งฟ้องสามยุบสามพรรคการเมืองอีกคดีหนึ่งนะฮะก็คือประชามติเอกราชปัตตานีใช้ช่องทางตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า นะครับยื่นอัยการสูงสุดนะพบการมีการกระทำที่เข้าข่ายการล้มล้างการปกครองถ้ายื่น สิบห้า วันไม่มีผลอะไรก็จะยื่นตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญคล้ายๆกับทนายธีรยุทธ์เหมือนกัน
คล้ายๆเรื่องที่คุณศรีสุวรรณเกษร
เรื่องเนี่ยแหละ เรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองนะฮะล้มล้างนะครับหลังจากนั้นก็จะไปดูว่าทั้งสามพรรคการเมืองเพราะว่ามันมีพรปประกอบนะฮะขออภัยพี่เป๊ปซี่อาจจะ
อ่า
อาจจะให้ข้อมูลที่นะตามจริงมันเป็นพรปพรรคการเมือง
คืออาจจะ
มาตรา เก้าสิบสอง
อาจจะจิ้มพลาดไปหน่อย
ครับนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของการยุบพรรคนะฮะ พบการกระทำที่เข้าข่ายการล้มล้างนะฮะเข้าองค์ประกอบเนี่ยก็จะไปยื่นยุบพรรคการเมืองได้สามพรรคนะฮะก็มีนี่เลยนะฮะตามแบนเนอร์ไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลพรรคประชาชาติแล้วก็พรรคเป็นธรรมนะครับหลังจากนั้นทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปพูดคุยกับพี่เป๊ปซี่ขอลงรายละเอียดหน่อยนะครับเพราะการจะไปยื่นเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นนักวิชาการด้านกฎหมายนักกฎหมายจากส่วนกลางแสดงว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือฝ่ายความมั่นคงไม่ได้ดำเนินการเองไม่ได้ยื่นเองนะฮะพี่เป๊ปซี่บอกว่าตอนนี้กำลังดูเรื่องของการประสานงานในทางการยื่นมีดรณัฐพรโตประยูรนะครับอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินมือนี้เป็นมือยื่น
<laughs> อ่า อ๋อ
การปราศัยที่ธรรมศาสตร์รังสิตล้มล้างการปกครอง
ธรรมศาสตร์ ก็คือจนศาลรัฐธรรมนูญได้
ใช่
วินิจฉัยมาแล้วว่าเข้าข่ายการล้มล้าง
ครับ นั่นแหละ
แล้วก็ให้หยุดการกระทำซะเออ
โอ้ถ้าเจอคนนี้มือยื่นคนนี้เสียวแป๊บเลย
อ่าก็ต้องมีข้อมูล backup แหละครับ
ครับ
ถ้าจะเอาผิดได้นะนี่ก็เป็น ก็คงหนีไม่พ้นดรณัฐพรนะ
ครับ
เพราะว่าคุณเป๊ปซี่คุณดรณัฐพรก็ เป็นหนึ่งเดียวกัน
ครับ ส่วนทางคดีอาญานะครับก็มี ความคืบหน้ามาจาก เฟซบุ๊ก ของกลุ่มนักศึกษานะครับขบวนการนักศึกษาแห่งชาติได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่าวันนี้ตัวของ ตำรวจนะครับในพื้นที่สภ.ปัตตานีสภ.เมืองปัตตานีได้เชิญสมาชิกหกคนนะครับที่เป็นกลุ่มนักศึกษาเนี่ยนะฮะเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
นะในฐานะพยานนะครับอันนี้อาจจะอยู่ร่วมอยู่ด้วยร่วมกิจกรรมร่วมรับฟังนะฮะรายละเอียดเป็นอย่างไรเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อนะครับ
อีกซีกหนึ่งท่านผู้ชมคุณหนุ่มก็เราก็รายงานไปแล้วท็อปนิวนะ
ครับ
รายงานโดยลำดับ
อืม
ก็คือความพยายามของพรรคก้าวไกลในการที่จะแก้ไขกฎหมาย เกี่ยวกับความมั่นคงนี่แหละ
ครับ
คือเขามีกฎหมายชุด A ชุด B นะ
อืม
ไอ้ชุด A ห้าฉบับเนี่ยว่าด้วยชุดปฏิรูปกองทัพ
อืม
จัดระเบียบกลาโหมโน่นนี่นั่นนะ
ครับ
แล้วก็มีกฎหมายหนึ่งฉบับเขาจะไปแก้ด้วย เสนอไปแล้วด้วย
ครับ
ชุดที่ว่ายุบกรมน
อ๋อ
แก้ไขพรบความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
ครับ
สองห้าห้าหนึ่ง
อืม
กฎหมายนี้ต้องบอกว่าบิ๊กป้อมเป็นพระเอกนะ
นี่ ครับ
ผมเคยมีส่วนร่วมนิดหน่อย นี่นะฮะ อันนี้แหละ คุณรมดอนปัญจอกับคณะ
อีกแล้ว
วันก่อนไปยื่นแล้ว
ครับ มีสสนี่มีลายเซ็นสสรับรองเรียบร้อยนะฮะ
สาระเป็น อ่านี่แหละห้าฉบับเขาเสนอเป็นชุดโอ้กากว่าเป็นชุดโบแดงทีเดียวนะฮะ
อืม ครับ
การยุบกรมนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากคุณหนุ่ม
ครับ
เพราะ ความเป็นมาของกรมนมันยาวมากยาวนานมากและมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามพลวัตของสังคม
ครับ
มันไม่ใช่ว่า มันเน้นปราบปรามความยึดแบบยุคเก่ายุคนี้ก็เป็นยุคของการพัฒนาปราบปรามยาเสพติดโน่นนี่นั่น
อืม ครับ
แต่คนเหล่านี้ก็มักจะมองว่ากมนเป็นอุปสรรคขวากหนาม
อืม
ซึ่ง
ครับ
นะ ส่วนหนึ่งกมนก็มีปัญหาอยู่บ้างโครงสร้างเทอะทะใช้งบประมาณซ้ำซ้อน
ครับ อืมหรือ
อันนี้ก็ต้องยอมรับ
ครับก็ไปแก้ไปปรับได้ในส่วนนั้นนี่อืม
ก็ไปแก้ไปปรับได้แต่หัวใจคือมันดูแลความมั่นคงและความมั่นคงในนิยามใหม่ตามพรบนี้นี่นะ
ครับ
มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
อืม
มันสอดคล้องกับสังคมนี้แล้ว
ครับ
ทีนี้ ครั้งหนึ่งเมื่อปีสี่ห้าถ้าคุณหนุ่มจำได้
ครับ
ยุคคุณทักษิณชินวัตรนั่นแหละ
อ่า
ไปยุบกรมนส่วนหน้าไปยุบพตทสี่สามไปยุบ
ครับ
สอบต
ครับ
ภาคใต้เลยเละเป็นโจ๊กเลยตอนนั้น เราเคยรายงานมาแล้วหลายครั้งเที่ยวนี้ถ้าจะไป
ครับ
แล้วก็ไปตอนนั้นไปยุบแล้วนะ
ครับ
ยุคประชาธิปัตย์เขาฟื้นขึ้นมาอีกนะ
อ่า
ฟื้นสอบต
ครับ
ฟื้นพรบความมั่นคงขึ้นมาใหม่
ครับ
นะประมาณนี้นะ คนที่รู้ดีในเรื่องนี้นี่ คุณหนุ่มรู้จักดี
ใครฮะ
นายกองเอก
อ๋อ
ถาวรเสนเนียม เคย
ผมให้นักข่าวไปสัมภาษณ์เลย
เอาเลย
ผมให้นักข่าวไปคุยมาเลย
คุณถาวรนี่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
นะ ลองฟังสักนิดไหม
ตอนนั้นเขาให้ไปดูภาคใต้
ใช่อ้าวเดี๋ยวลองไปฟังเสียงท่านถาวรเสนิมนิดนึงนะฮะเชิญครับ
เอาไปฟังคุณถาวรนิดหนึ่ง
คนสงขลาผมรู้อะไรเกิดขึ้น กระบวนการอะไรเกิดขึ้น อาร์ เค เค มีจำนวนเท่าไหร่กระบวนการสี่ห้ากระบวนการเกิดอะไรขึ้นทำอะไรอยู่ คุณประยุทธ์นักศึกษา ที่ ยังไร้เดียงสาบางคน ให้ออกมาสู่การปฏิบัติการอย่างนี้ใช้ไม่ได้สิ่งแรก กระบวนการติดอาวุธในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีไม่ต่ำกว่า สามพัน คน เขาจับปฏิบัติการที่รุนแรงกับเจ้าหน้าที่ของรัฐกับประชาชนที่ไม่เห็นด้วย ดังนั้น อย่าเพิ่งเลิกเลยครับประการถัดไปการอยู่ร่วมกันโดยหลัก พหุวัฒนธรรม และใช้การเมืองนำการทหารใช้การพัฒนา นำการทหารเหมือนอย่างกับที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบที่ท่าน ได้ มีพระราชดำรัสเอาไว้ว่า เข้าใจ เข้าถึงพัฒนาและรัชกาลที่สิบพระองค์ท่านได้สืบสานเจตนารมณ์รักษาต่อยอด นี่คือสิ่งที่เป็นแนวทาง คุณลงไปสำรวจ ความต้องการของพี่น้องประชาชน อันดับหนึ่งคืออะไรอันดับสองคืออะไรอันดับสามคืออะไรผมได้ทำการสำรวจมาแล้ว สิ่งที่พี่น้องประชาชนในสามจังหวัด และสี่อำเภอต้องการให้แก้ไขคือหนึ่งเรื่องเศรษฐกิจ ในครัวเรือนยกระดับรายได้ในครัวเรือนส่งเสริมการประกอบอาชีพสิ ประการที่สอง เรื่องยาเสพติด เรื่องที่สามถึงจะมาถึงด้านความปลอดภัย และความมั่นคง ดังนั้นคุณไปแก้ไขปัญหาในข้อที่หนึ่งข้อสองให้ได้ คุณเป็นฝ่ายค้านคุณตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ดีและนำไปสู่การแก้ไขปัญหา นี่คือสิ่งที่ผมขอแนะนำที่สำคัญที่สุดคุณจำใส่ กะโหลกเอาไว้ว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนาคือหัวใจของการแก้ไขปัญหา ผมเป็นคนสงขลา
โอ้โห
นี่แหละครับโอ้โหเนี่ยเข้าใจเข้าถึงพัฒนานี่เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์พระราชทาน ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
นะ เมื่อกี้บอกคุณเป็นฝ่ายค้านเอ๊ะ ใคร <laughs> คุณทำงานตรวจสอบให้มันดี
ไม่ท่านพูดถึงสมัยที่แล้วอ่าเป็นฝ่ายค้านอยู่เนี่ยต้องไปตรวจสอบต้องไปดูนี่โอ้นี่ดูรูปนี้ดู
อ๋อเหรอ เอาคิดว่าสมัยปัจจุบัน ยกระดับเศรษฐกิจแก้ปัญหายาเสพติด
ครับ
แล้วก็ความปลอดภัย
นี่ดูชุดเลยนะพี่สำราญ
นี่ในกองเอกสามอย่างก่อนทำตรงนี้แหละให้มันได้
อ่า
ไอ้เรื่องโครงสร้างนี่มัน
ครับ
โอเคแหละบางอย่างก็ต้องแก้ไขปรับปรุงกันไป
อืม
แต่ถ้าไปยุบ คึ้ม พรรคก้าวไกลก็แปลกนะ เออก็จะยุบโน่นยุบนี่ไปหมดเลย
อ่า
เลิกล้ม
เลิกล้มยุบ
ล้างด้วยไหม
คิดไปไกลขนาดนั้นเหมือนกันพี่สำราญ
อ๋อ
วันก่อนเนี่ยไปสัมภาษณ์ให้น้องไปสัมภาษณ์เพิ่มเติมอีกคนหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรมนะครับก็ให้ข้อมูลไว้พอสมควรนะฮะคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชนะครับ
ครับ
ก็บอกว่าไม่มีทางยุบได้หรอกกรมนนะฮะยุบไม่ได้แน่นอนแม้จะอ้างเป็นร่างพรบอะไรต่างๆยุบไม่ได้เหตุผลวันนี้อยากจะตั้งคำถามไปว่า รอมฎอนปันจอเนี่ยนะฮะทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้ในพื้นที่เท่านั้นแหละหลักการทำไม่ได้ดังนั้นต้องทำความเข้าใจก่อนว่ากรมนคืออะไรจะไปยกเลิกจะเลิกเขาทำไมเลิกเพื่อใครนะฮะระวังการเลิกต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ประเทศเนี่ยนะกลายเป็นคอมมิวนิสต์มันจะมีคอมมิวนิสต์เข้ามาจำนวนมากเพราะว่ามันมีคนต้องการที่จะเข้ามาล้มระบอบกษัตริย์ในประเทศไทย
ครับ
ตอนนี้สหรัฐอเมริกา ได้ให้เงินเข้ามาได้มาเติมข้อมูลต่างๆนานาอยู่เยอะพอสมควรให้มาตั้งแต่สมัยช่วงปราบปรามคอมมิวนิสต์แล้วนะฮะและที่สำคัญก็มีกรมนนี่แหละเข้าไปเพื่อที่จะไปแก้ปัญหาในพื้นที่
ผมเนี่ยคือผมพูดตรงๆนะความเห็นส่วนตัว
ครับ
กมนเนี่ยสมควรปฏิรูป
อืม
แต่ไม่ใช่ไปยุบเขา ไปปรับซึ่งเขาก็โดนจี้อยู่แล้วคุณหนุ่ม
ครับ ใช่
คือกองทัพในยุคท่านประยุทธ์นี่แหละ ก็พยายามที่จะจี้ให้ปรับปรุงองค์กรหน่วยงานภายในให้มันเข้มแข็งให้มันสอดคล้องกับพลวัตใหม่ของสังคมไทย
ครับ
ให้มันตามไฮเทคให้ทันกมนก็เขาก็พยายามปรับตัวอยู่
ครับ
นะฮะ
อ้าวก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องติดตามเดี๋ยวรอดูว่าร่างเขาออกมาเนี่ยเขาจะแก้ตรงไหนยังไงจะยุบตรงไหนรายละเอียดยังไงนะฮะเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อในสัปดาห์ต่อไปช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
ครับ
เอาละครับกลับเข้ามาสู่โหมดการเมืองเข้มข้นกันนะครับที่สำราญท่านผู้ชมครับแฟนข่าวท็อปนิวส์ติดตามมาตั้งแต่วันพุธ วันพุธนี่คือเป็นวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง
สิบเก้า
นะฮะแต่ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะฮะ
อืม
มีว่าที่นายกคนที่สามสิบต้องเดินออกกลางคลันนะฮะวันที่ วันพฤหัสนะฮะที่ยี่สิบโอ้โหความเคลื่อนไหวก็เกิดขึ้นมากมายม็อบเมิบก็เกิดขึ้นแรงกดดันก็ต้องกลับมาที่พรรคก้าวไกลว่าจะเอาอย่างไร
อืม
ยี่สิบเอ็ดวันศุกร์คราวนี้มีความชัดเจนเกิดขึ้นเมื่อพรรคก้าวไกลได้และพูดคุยสละตะมาทุกส่วนแล้วเราขอยอมถอยกันแล้วกัน ขอให้พรรคอันดับสองเขาไม่ได้เน้นชื่อพรรคเท่าไหร่เขาเน้นว่าเรานี่พรรคอันดับหนึ่ง
ใช่
นะหนึ่งห้าหนึ่งขอให้พรรคอันดับสองจัดตั้งรัฐบาลและเราก็พร้อมจะเป็นคนเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคอันดับสอง
เป็นแกนนำในการจัดตั้งนะ
แต่ต้องผูกมัดกันแน่นนะแปดพรรคเนี่ยนะฮะ
ใช่
นักข่าวก็ถามเอาแล้วเรื่องหนึ่งหนึ่งสองที่เป็นปัญหาอุปสรรคเป็นอย่างไรยืนยันว่าไม่ลดเพดานโอ้โห
ไม่ลดเพดาน ไอ้เพดานของพรรคก้าวไกล
ครับ
เป็นอย่างไรจริงๆเรานี่วันที่สิบสามนะคุณหนุ่มนะ
ครับ
ฟังคุณชาดาไทยเศรษฐ์
อืม
ฟังสวคำนวณสิทธิสมาน
ครับ
ชัดเจนนะครับ ชัดเจนว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ของพรรคก้าวไกลนี่โอ้โหมันทะลุทะลวง
อืม
มันไม่ใช่การแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะมันทะลุทะลวงในเชิง กึ่งๆยกเลิกเลย
คือ
ด้อยค่าสถาบันลากสถาบันลงมาให้ต่ำ
ครับ ครับ ใช้คำว่าจัดระเบียบนะจัดวางพระราชสถานะเลยนะฮะ
หัวหน้าพรรคพูดเอง
โอ้สุด
เราต้องจัดวางระเบียบสถานะ สถาบัน
อืม
สังคมก็บอกว่าเอ๊ะคุณเป็นใคร
คือคุณเป็นใครนี่สุภาพมากนะพี่สำราญ
ใช่
ในโลกออนไลน์นี่แบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเป็นใครเลยนะ
นี่คุณคำนวณอธิบายเราเปิดให้ฟังแล้ววันก่อน
ใช่
ตอนเกริ่นแค่แค่เกริ่นนะ
อืม
หกคำสำคัญในการแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
นะฮะ มันมันมากกว่าการแก้ไขครับ
ก็
ต้องขีดเส้นใต้มันมากกว่าการแก้ไขมันคือการ คล้ายๆว่าเหมือนยกเลิกนั่นแหละ
ใช่
แก้ไขทางประตูหลัง แก้ไขมาตราหกประตูหลัง
อืม
ภาษาคุณคำนวณ
เนี่ยจัดวางพระราชสถานะจัดวางพระราชอำนาจ
อ้าว ใช่
นะ
คือมันไม่ธรรมดาอันนี้แหละไม่งั้นพรรคการเมืองทุกพรรคเขาจะไม่ขานรับกันเซ็งแซ่หรอกคุณหนุ่ม
อืม
นะฮะ
โดดหนีหมดอ่ะ
คือถ้าแก้ไขผมสมมุตินิดเดียวนะพูดแล้วเนี่ยแหมอยาก
ครับ ได้
ถ้าแก้ไขบอกว่าลดโทษ
<laughs> ครับ
สามถึงสิบห้าปีเป็น สองถึงสิบปี
อ่าแต่โทษจำขั้นต่ำยังมีอยู่อ่าลดลง
ถ้าอย่างนี้เนี่ย และมี แล้วมีแก้ไขมาตราเดียวอย่างนี้นะ
ครับ
เออ มันก็พอเอาว่าคุณจะขอแก้ไขจริงๆ
อ่า
แต่อันนี้นี่คุณคำนวณแชร์แล้ว
ครับ
นักการเมืองสสเขาอภิปรายไปแล้วมันมากกว่านั้นเยอะ
ครับ
แล้วมันยังไงที่กำลังจะพูดนี่
คือวันนี้เอาละตอนแถลงนี่ขึงขังมาก ไม่ยอมลดนะฮะแต่หลังจากนั้นเนี่ยระหว่างวันนะฮะก็มีประเด็นพูดคุยกันโดยตลอดว่าหลายคนสวหรือพรรคการเมืองอย่างภูมิใจไทยก็เคยพูดในสภาคุณชฎาบอกว่าถ้าคุณลดหนึ่งหนึ่งสองลงสักหน่อยคุณถอยลงมาเนี่ยภูมิใจไทยก็พร้อมจะโหวตให้คุณนะแม้เราไม่ต้องร่วมรัฐบาลก็ได้เราพร้อมจะสนับสนุนคุณยึดตามฉันทามติเสียงข้างมากแต่คุณก็ไม่ถอยลงมันเลยมีนอกจากคุณชัยธวัฒน์ได้มาแถลงวันก่อนนะครับก็ยืนยันว่าเดี๋ยวแปดพรรคร่วมเราจะมัดรวมกันแต่ก็มีออกคล้ายๆกับข้อฉันทามติที่ต้องไปติดตามว่าหนึ่งนะอะไรที่เป็นแปดพรรคร่วมก็ต้องไปด้วยกันกับสองอะไรที่อยู่ใน
อ่า
เอ็ม โอ ยู ก็ต้องไปด้วยกัน
อืม
และสามอะไรที่เป็นนโยบายของ ฉันทามติของประชาชนคือพูดง่ายๆหนึ่งในสองของฉันเนี่ยนะต้องเอาไปด้วย
อ่า อ่ะพูดซะให้มันข้ามสดไปเลย
อ่าครับ
คือคุณชัยธวัฒน์เนี่ยเมื่อวานในการประชุมแปดพรรคเนี่ยนะ
ฮะ
เมื่อวานซืนดิ
อ่าวันศุกร์
วันวันศุกร์
ครับ
นี่นะ บอกว่าให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยแกนนำใหม่นะ
ครับ
ไปถามสวสิ
อืม
คำว่าให้ลดเพดานหรือให้ อ่าหรือเขามีเงื่อนไขยังไงเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนี่
เขาติดเรื่องอะไร
ติดใจเรื่องอะไร
อ่า
จะให้เราลดตรงไหน
อ่า
อันนี้เป็นผมว่ามันลูกเล่นอะ ใช่ไหมคุณหนุ่ม
คือฟังในสภาเนี่ยชัดจะไม่รู้จะชัดยังไงแล้ว
คือคุณพูดในสภาก็ชัด
คือคุณนี่ขึงขังคุณแบบโอ้โห
อ่า
ไม่ยอมลดลาวาศอกนะฮะแต่คราวนี้
แต่นั่นแหละเป็นการซื้อเวลาเป็นลูกเล่นแล้วยังไงทีนี้
อ่า ครับ แต่คราวนี้หลังจากที่กระแสในโลกสังคมในการเช็คข่าวต่างๆนานาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าถ้าไม่ยอมถอยก้าวไกลมีสิทธิ์โดดเดี่ยว ท่าทีของคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะฮะในฐานะที่เป็นรองหัวหน้าพรรคพี่สำราญ คุณวิโรจน์เนี่ยเปิดเผยบอกว่าคือวันนี้ยังไงซะเรามาเพื่อที่จะไป ดับดับฝันดับโครงสร้างอำนาจเดิมของสามปอำนาจนิยมเก่านี้ไม่เอาแล้ววันนี้เราต้องการจะมาเปลี่ยนแปลงเพราะประชาชนสิบสี่ล้านเสียงเขาต้องการเลือกเรามาเพื่อเปลี่ยนแปลงไม่เอาขั้วอำนาจเก่า
อ๋อ เออ
มันก็เลยมีข้อเสนออยู่ประมาณห้าแนวทางที่คุณวิโรจน์วางไว้
เมื่อกี้เห็นกราฟิกใช่ไหมเออ
อ่าเดี๋ยวทีมงานขึ้นอีกทีก็ได้นะเต็มจอก็ได้นะฮะ
หนึ่ง
หนึ่งเราต้องสกัดการสืบทอดอำนาจของสามปอนะฮะ แล้วก็สองนะประคับประคองภาคีแปดพรรคร่วมให้แน่นแฟ้นกลมเกลียวเพื่อจะตั้งรัฐบาลแห่งความหวังให้จงได้ สามให้เกียรติแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในการยื่นเงื่อนไขและข้อเสนอต่อแปดพรรคร่วมนะฮะ สี่รักษาจุดยืนของตัวเองพร้อมกับเข้าอกเข้าใจในจุดยืนของพรรคร่วม ห้าพร้อมยืดหยุ่นภายใต้สถานการณ์ที่เป็นจริงโดยไม่ส่งผลอย่างรุนแรงต่อจุดยืนของพรรคคือพูดง่ายๆผมสรุปในสรตะทั้งหมดที่คุณวิโรจน์ได้บอกเลยว่า เราต้องยืดหยุ่นเราต้องพร้อมถอยและเราต้องมัดรวมในแปดพรรคร่วมนี้ให้ได้ คือจะยอมลดเพดานหนึ่งหนึ่งสองถามว่ามันจริงหรือเปล่า
เออ
มันคือละครหรือเปล่า คิดว่าท่านสวท่านไม่เข้าใจหรือท่านคิดไม่ทันเหรอนี่เขาลูกไม้ตื้นๆมากนะพี่สำราญ
อืม ก็ เขินตื้นเขิน นะ
เรามีรากแนวคิดนะฮะ
นี่นี่เนี่ยที่นี่เนี่ยเนี่ยรับลมพลางยังไงแล้วธาตุแท้มันคืออะไรคุณหนุ่ม
เนี่ย อ่า เรามีรากแนวคิดของคนที่เคยเป็น ดี เอ็น เอ ของ คณะก้าวหน้านะต่อเนื่องมาแนวคิดนี้จนมาเกิด พรรคอนาคตใหม่
อ๋อ
ก่อสร้างอนาคตใหม่มาและมาแตกแขนงมีกรรมการบริหารพรรคที่วางโครงสร้างอนาคตใหม่ไว้แนวคิดหลักของคนกลุ่มนี้คิดมาตั้งแต่ต่อเนื่องสืบสานสองสี่เจ็ดห้ามาเคลื่อนไหวกิจกรรมมาตั้งสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันจนมาแยกกันคนหนึ่งทำสำนักพิมพ์อีกสองคนก็มาตั้งพรรคการเมืองแล้วก็ขยายเป็นอนาคตใหม่
อืม
อนาคตใหม่ถูกยุบเกิดคณะก้าวหน้าและอีกขาหนึ่งก็มาตั้งพรรคก้าวไกลโดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนลองไปฟังดูว่ารากแนวคิดเนี่ยมันเกิดมาจากคุณธนาธรเขามองเรื่องสถาบันเรื่องโครงสร้างของประเทศนี้อย่างไรเชิญครับ
ครับ
รัฐต้องส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการดำเนินการตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโดยเนื้อแท้แล้ว คือการบอกกับประชาชนว่าคุณอย่าริอาจข้ามชนชั้น มึงเป็นชาวนาก็เป็นชาวนาต่อไป เป็นไพร่ก็เป็นไพร่ต่อไป อย่าริอาจมักใหญ่ไฟสูง ความโลภและความอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นกิเลสตัณหาและเป็นสิ่งชั่วร้ายซึ่งขัดกับศีลธรรมอันดีงามในสังคม
ผมขอยืนยันในณที่แห่งนี้ ต่อหน้าพี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศไทย ว่าธนาธร และผมและพรรคอนาคตใหม่ พวกเราไม่เคยคิด ไม่คิด และไม่กระทำการ อันเป็นการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างแน่นอน
คือมันเป็นไปไม่ได้ระบอบแบบนี้ในโลกปัจจุบันถูกไหมฮะมันก็มีแต่ต้องปรับตัวให้เข้ากับไอ้ประชาธิปไตยถ้า ปรับตัวเข้ากับประชาธิปไตยผมก็เลยตั้งคำขึ้นมาใหม่ย้อนกลับไอ้คำว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยก็คือต้องกลับชื่อใหม่คือถ้าจะใช้คำแบบพวกทำนองแบบนี้นะก็คือประชาธิปไตยที่อนุญาตให้กษัตริย์เป็นประมุข
พระมหากษัตริย์ที่ดีเนี่ยนะครับหาใช่พระมหากษัตริย์ที่มีจริยวัตรดีงาม หาใช่พระมหากษัตริย์ที่ฉลาดปราดเปรื่องหาใช่พระมหากษัตริย์ที่เป็นนักรบหาใช่พระมหากษัตริย์ที่มีจิตใจเมตตาแต่พระมหากษัตริย์ที่ดีในระบอบประชาธิปไตยต้องเป็นกษัตริย์ที่เคารพและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ
องค์พระประมุขเนี่ยเขาจะเป็นคนดีหรือคนเลวเขาจะทำงานดีหรือเขาทำงานไม่ดีโดยสภาพการของสถาบันลักษณะ มันเป็นไทแรนนี่เป็นทรราชในตัวมันเอง
แล้วก็รวมไปถึงนายกรัฐมนตรี ซึ่งผม เชื่อมั่นว่าจะชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ย เราจะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง แล้วเราก็จะได้เฉลิมฉลองวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาในฐานะวันชาติด้วยกันครับ แล้วก็รวมไปถึง
นี่นะฮะ นี่คือรากแนวคิดสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เจอในโลกออนไลน์พี่สำราญ
จริงๆนี่เอามาให้ย้ำเอามาให้ทบทวนความจำกันเล็กน้อย
คือหลายคน หลายคนเห็นได้ยินเสียงคนเหล่านี้ผมเชื่อว่ากำรีโมทแน่นเมื่อสักครู่เนี่ยแต่มันจำเป็นต้องได้เห็นท่านผู้ชม
นะ ใครนะ อ๋อ
คือกำรีโมทแน่นเลยผมไม่รู้จะขว้างมาใส่หน้าจอเราหรือเปล่า
เฮ้ย
นะ
ก็ไม่เป็นไรอาจารย์นี่คือเตือนเตือนกันเพราะว่ามีบางคนอีกหลายคนนะที่ไม่เคยได้ฟังได้ยิน
ครับ
ก็ลองไป search ดูหาได้ไม่ยาก
นี่คือรากแนวคิดของคนกลุ่มนี้พี่สำราญ
นะ คือพอฟังคลิปฟังรากแนวคิดแบบนี้นะแล้วก็ไปฟังที่สวสสอภิปรายเมื่อวันที่สิบสาม
ครับ
เรื่องเบื้องลึกเบื้องหลัง ที่จะยกเลิกที่จะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะ มันยิ่งทำให้ แลเห็น พรรคการเมืองยิ่งรับไม่ได้เลยออกมาขานรับกันพรึบพรับว่าห้ามแตะหนึ่งสองพรรคไหนแตะหนึ่งหนึ่งสองเราไม่ร่วมสังฆกรรมด้วย
ในวันที่ สิบสาม ถ้าจำกันได้คุณชาดาที่เราเปิดเสียงแล้วมันมีเรื่องที่คุณชาดาพูดถึงเรื่อง ไอ ซี ซี
ใช่
นะฮะศาลอาญาระหว่างประเทศและมีคุณพิธาก็มาตอบโต้มาสวนกับคุณชาดาว่าไม่รู้เรื่อง
อ่า
วันนั้นสวสมชายแสวงการพูดอธิบาย educate ให้ความรู้กับคุณพิธาด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
ลองฟังดูสักสักนิดนึงนะ
จริงๆพูดในวันนั้นเลยใช่ไหม
พูดวันนั้นเลยนะฮะ
เออ
อ่าเชิญครับ
ที่ท่านถึงอ้างถึงศาลอาญาระหว่างประเทศขออนุญาตนะครับผมไม่แน่ใจว่าท่านไปพบท่านประธานศาลอาญาระหว่างประเทศแล้วหรือไม่แต่ผมเนี่ยเป็นคนพบกับประธานศาลอาญาระหว่างประเทศเองครับ ที่กรุงเฮกเนเธอร์แลนด์ท่านทวงให้ประเทศไทยไปร่วมหลังจากที่ลงนามแล้วให้สัตยาบันทำไมประเทศไทยถึงให้ไม่ได้แล้วเมื่อกี้ตอนต้นเนี่ยคุณพิธาพูดเนี่ยไม่หมดความบอกว่าประเทศกัมพูชาญี่ปุ่นเข้าแล้วมีสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับกัมพูชาเข้าร่วม ไอ ซี ซี เพราะอะไรครับเพราะศาลอาญาจัดการเรื่องเขมรแดงครับ ไอ ซี ซี จัดการเรื่องเขมรแดงญี่ปุ่นเข้าไปครับเพราะเรื่องนานจริงเพราะเรื่องแพ้สงครามโลกครั้งที่สองต้องพูดความจริงให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจครับและที่สำคัญกว่านั้นใครครับ มหาอำนาจ สหรัฐอเมริกา ที่หลายคนชื่นชมนะครับผมก็ชื่นชมรัสเซียจีนอินเดียไม่เข้าร่วม ไอ ซี ซี บอกให้พี่น้องประชาชนทราบด้วยครับความจริงต้องบอกให้หมดอย่าบอกความจริงบางส่วน
เจอของจริงนะพี่สำราญนะ
จริงๆผมผมก็ฟังอยู่นะเออใช่
ครับ
คือประเด็นเหล่านี้แหละครับบางทีถ้าไม่ชี้แจงไม่ตอบโต้เนี่ย คนก็จะเชื่อไปเลยนะคุณลุง
ใช่
เออนะเอาละ
ครับ มีหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดใครที่มาสวนหรือว่าออกมาตอบโต้ไม่เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลนะฮะจะเจอพลพรรค เขาเรียกว่ามวลมหาประชาชนด้อมส้มนะพี่สำราญ <laughs> นะฮะที่มาเรือนหมื่นเรือนแสนเนี่ยนะครับเอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้จะทำอย่างไรเรามีประมวลให้ได้เห็นภาพนิดนึงนะฮะมีที่เป็นเนื้อเป็นหนังจริงๆเนี่ยมีวันพุธที่สิบเก้าอันนี้ถือว่าแรงกดดันหรือว่าแรงบีบคั้นนี่เต็มสูบแล้วนะเพราะ
อืม
คุณพิธาหมดสิทธิ์ที่จะรับเสนอชื่อโหวตเป็นนายกคุณพิธาถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
สองดอก
แรงเนี่ยมันต้องออกมามืดฟ้ามัวดินแล้วพี่สำราญปรากฏว่าให้ไปเช็คนะวันนั้นอสรตะรวมสื่อรวมรถมอเตอร์ไซค์รวมแม่ค้าขายของด้วยไม่เกินพัน
เหรอ
ไม่เกินพันผมเอาภาพมุมสูงมีมีโดรนจากสื่อมวลชนเนี่ยเขาส่งภาพมาให้ดูนะฮะช่วงพีคๆประมาณ
โอ้โห
สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้า นะฮะเต็มเหนียวเท่านั้นจริง
เห็นว่าสี่ทุ่มก็เลิกหมดแล้วใช่ไหม
ๆใช่ฮะ
ฮะ
นะ นี่คือวันที่สิบเก้าวันพุธ นะครับหลังจากนั้นนัดอีกนัดล่วงหน้าอันนี้ทนายอานนท์นำพานัดเองนะฮะที่มอเกษตรศาสตร์นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากลับเข้าไปเดินในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาแล้วเนี่ยนะฮะปรากฏว่าก็ตามภาพที่เห็นนะฮะผมบวกลบให้ประมาณไม่เกินสามร้อยอ่ะ
อืม
นะครับคือเด็กมาแล้วก็ไปไม่ได้นั่งอยู่นานนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ได้เห็นคือมีการชักธงชาติเอาลงแล้วก็เอาธงดำขึ้น
นี่ที่มอเกษตรเหรอ
นี่ที่มอเกษตร
อ๋อ ก็
ร้องเพลงที่เป็นเพลงปฏิวัติฝรั่งเศสนะพี่สำราญ
ก็แน่นอน มีอยู่เพลงเดียว
ครับ
Healing อะไรนะ
อะไร the people the sing อะไรสักอย่าง
เออใช่ใช่ใช่
ครับ
อ้าวก็จริงๆก็มีการชุมนุมต่างจังหวัดอีกเล็กน้อย
นี่นะฮะ
นะพอเป็นอะไร
ครับ
กระสาย
วันนี้ก็เนี่ยคุณบก.หนูลิงอ่ะนะฮะนัดหมายเองวันนี้ที่แยกอโศก
ยี่สิบสาม อ๋อแยกอโศกวันนี้นะฮะ
ครับ ได้เท่านั้นแหละ
คุณอานนท์ก็อานนท์นำพาผู้นำม็อบ
ครับ
ก็อยู่ระหว่างการกระบวนการที่จะ
ต้อง
ขอถอนประกัน
ครับ ศาลท่านก็นัดละเดี๋ยวมาให้ไปเตรียมข้อมูลมาแล้วก็จะได้เอาเหตุเหตุผลมาเพราะว่าตำรวจเนี่ยหลายๆโรงพักเนี่ยนะฮะไปยื่นถอนประกันหมดเพราะการเชิญชวนม็อบการไปขึ้นเวทีการปลุกให้คนมาชุมนุมนี่ถือว่าเป็นการขัดเงื่อนไขการประกันตัวนะครับ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าจะไปดูว่าอ้าวแล้วพรรคเพื่อไทยวันนี้รับไม้ต่อหรือรับเผือกร้อนมาจะจัดตั้งรัฐบาลได้ไหมหรือจำเป็นจำใจต้องมีคนสละเรือหรือเปล่าช่วงหน้าครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ